สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้คณิตศาสตร์ป .1 นะคะ เรามาต่อยอดกันเรื่องการเปรียบเทียบนะคะ ก็จะเริ่มที่จะ ยากขึ้นละ แต่ก็ไม่ได้ยากมากเกินไปนะคะ ขอให้ นักเรียนทุกคนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ที่มีส่วนช่วยเหลือนะคะ นักเรียนที่บ้านก็ให้มีความพยายามนะคะ แล้วก็สู้ๆค่ะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้จะเจอคำศัพท์แปลกๆเยอะหน่อย แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะคะ ลองฝึกเรียนรู้ดูเนาะอ่ะตอนนี้ลองมาดูนะคะ Look at the pictures. Write numerals that satisfy the equality or inequality นะคะอ่ะตอนนี้เจอคำศัพท์ คล้ายๆที่เรียนผ่านมา แต่แปลกเติมคำว่า lity ลงไปนะคะอ่ะแต่นี้มาดูมันแปลว่าอะไรนะคะ equality แปลว่าความเท่าเทียมกัน ความเท่าเทียมกันนะคะ อ่ะ ความเท่าเทียมกัน ต่อไป inequality ตรงข้ามค่ะ ความไม่เสมอภาค หรือความไม่เท่าเทียมกัน ความไม่เสมอภาค พูดง่ายๆก็คือเราไม่ต้องไปแปล ให้มัน ยุ่งยากนะคะ กับสิ่งที่เราไม่ได้เรียนหรือไม่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้น equality ตัวนี้นะคะ ในเมื่อมันแปลว่าความเท่าเทียมกัน เราก็แปลไปเลยค่ะ เท่ากัน นะคะ inequality มันแปลว่าความไม่เสมอภาค ถ้าเกี่ยวข้องกับเราเราก็แปลไปเลยค่ะ ไม่เท่ากัน นะคะ ตามนั้นไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ในสิ่งที่เราเกี่ยวข้องเนาะ บางทีภาษาอังกฤษมันก็ดิ้นไปดิ้นมาตามรูปประโยคนะคะ ที่อยู่รอบข้างมันเหมือนกันนะคะ คำว่า satisfy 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 แปลว่านะคะ ตรงๆก็แปลว่าพอใจ นะคะ แต่ในที่นี้หมายถึงว่าให้เขียนตัวเลขนะคะ ตามที่เราเห็น นะคะ ว่ามันเท่ากันหรือไม่เท่ากัน อันนี้แปลให้มันตรงกับงานของเรานะคะ ภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นคล้ายๆว่าแปลไปตามรูปประโยคของมันได้เหมือนกันนะคะอ่ะ เรามาดูข้อ 1 กันเลยนะคะ ข้อ 1 นะคะ ให้รูปสามเหลี่ยมมา รูปสามเหลี่ยมภาษาอังกฤษก็คือ triangle นะคะ แล้วก็ให้รูปวงกลมมา รูปวงกลมภาษาอังกฤษก็คือ circle นะคะ ตอนนี้เขาถามว่านะคะ ดูนะคะ เขาบอกว่า there are fewer circle than triangle Or there are more triangle than circle นะคะอ่ะตอนนี้เรามาดูทีละคำ คำว่า there are แปลมาหลายรอบแล้ว แปลว่ามีนะคะ มีคำว่า fewer than fewer than แปลรวมกันนะคะ แปลว่า น้อยกว่านะคะ ในที่นี้วรรคแรกเขาพูดว่า มีรูปวงกลมน้อยกว่ารูปสามเหลี่ยม หรืออ่ะคำนี้แปลว่าหรือ or หรือมี more than ในที่นี้แปลว่ามากกว่าอ่ะหรือมีรูปสามเหลี่ยมมากกว่ารูปวงกลมมาเขาถามเรานะคะอ่ะตอนนี้เรามาดูนะคะ สิ่งที่เราจะต้องตอบจริงๆแล้วตอบได้สองแบบแหละนะคะ เรามาดูก่อนว่ารูปสามเหลี่ยม triangle มีเท่าไหร่ how many triangle นะคะนับพร้อมกันนะคะ one two three four five six seven seven triangle นะคะ ส่วน circle how many triangle are there นะคะ นับนะคะ one two three one two three four five five circle นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าเราจะมีรูปสามเหลี่ยมมากกว่ารูปวงกลม หรือเราสามารถพูดได้ว่าเรามีรูปวงกลมน้อยกว่ารูปสามเหลี่ยม ดังนั้นตรงนี้นะคะ เราสามารถตอบได้สองแบบเลยนะคะตอนนี้มาดูนะคะ ข้างบนใช้ fewer than ข้างล่างใช้ smaller นี่แหละค่ะ คือศัพท์ที่นักเรียนจะต้องรู้ว่าคำว่า fewer than แปลว่าน้อยกว่า ใช้ได้กับคำว่า less than ที่แปลว่าน้อยกว่า แล้วก็ใช้ได้กับคำว่า smaller than ที่แปลว่าเล็กกว่า เพราะฉะนั้น 3 คำนี้ความหมายเดียวกันหมดเลยนะคะ fewer than less than smaller than นะคะ ถ้าเป็นศัพท์ทางคณิตศาสตร์ 3 คำนี้แปลว่าน้อยกว่าทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะบอกว่านะคะ รูปวงกลมน้อยกว่ารูปสามเหลี่ยม หรือเล็กกว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ เราก็จะพูดว่าคำนี้นะคะ smaller than ที่แปลว่าเล็กกว่า หรือในทางคณิตศาสตร์ก็ใช้คำว่าน้อยกว่าได้ความหมายเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะต้องบอกว่า circle เราก็วาดเป็นรูปวงกลมไปเลยนะคะ is smaller than triangle หรือสามารถบอกได้ว่า or triangle is greater than circle นะคะ greater than ที่แปลว่าใหญ่กว่า เหมือนกันเลยนะคะคำนี้นะคะ เราจะใช้คำว่า greater than หรือจะใช้คำว่า more than หรือจะใช้คำว่า bigger than นะคะ ก็ได้ความหมายเดียวกันหมดเลยก็คือมากกว่า ถึงแม้ว่ามันจะแปลตรงตัวว่าใหญ่กว่า แต่ศัพท์ทางคณิตศาสตร์สามารถแปลได้ว่ามากกว่านะคะ เพราะมันเปรียบเทียบกับตัวเลขเนาะนะคะ ตรงนี้นะคะ จริงๆ ตรงนี้เราต้องสรุปเป็นตัวเลขนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะสรุปเพราะเขาบอกว่าให้เราเขียน write numeral numeral ก็คือตัวเลขเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะสรุปว่า five is smaller than seven or seven is greater than five ข้อแรกแรกๆเริ่มอาจจะยากนะคะ แต่พอเราทำไปเรื่อยๆ ฝึกทำไปเรื่อยๆ ฝึกรู้ศัพท์นะคะ เริ่มง่ายขึ้นแล้ว เพราะเรารู้ของความหมายของคำศัพท์แล้วมาดูกันข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 นะคะ จะมีรูปสี่เหลี่ยมกับรูปสามเหลี่ยม เมื่อกี้รูปสามเหลี่ยมเรารู้คำศัพท์ไปละ แปลว่าเรียกว่า triangle นะคะ พอมาเจอรูปสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสภาษาอังกฤษก็คือsquare square นะคะ square ที่แปลว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะเรามาดูกันนะคะ There are more triangle than square or there are fewer square than triangle นะคะเมื่อกี้แปลมาได้แล้วหมดแล้วเราแปลเป็นแล้วนะคะในข้อ 1 เพราะฉะนั้นตรงนี้จะแปลว่า มีรูปสามเหลี่ยมมากกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสน้อยกว่ารูปสามเหลี่ยม เริ่มแปลคล่องแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจึงสรุปว่ามาดูรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เรานับพร้อมกันนะคะ one two three four five six six square นะคะ ส่วนรูปสามเหลี่ยม one two three four five six seven eight นะคะ มี 8 eight triangle นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาใช้คำว่า greater than greater than ที่แปลว่ามากกว่าหรือใหญ่กว่า ข้อนี้เราก็จะสรุปว่านะคะ Eight is greater than six or six is smaller than eight นะคะ สรุปเป็นตัวเลขเนาะ นะคะวันนี้ป.1 ก็จะพบคำศัพท์ที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะมากเลยนะคะแต่ว่าพอเรา เจอซ้ำๆฟังซ้ำๆนะคะแล้วก็ พูดซ้ำๆมันจะจำได้โดยอัตโนมัติไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยการเริ่มต้นมันจะยากนิดนึงแต่ว่าคุณครูอยากให้นักเรียน พยายามนะคะลองตั้งใจที่จะพยายามแล้วก็ทำซ้ำๆแล้วก็ทำเรื่อยๆนะคะแล้วนักเรียนก็จะสามารถที่จะฝึกฝนได้นะคะฝากผู้ปกครองนะคะให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้กำลังใจที่จะสร้างการเรียนรู้ให้กับเขานะคะเพราะว่าการเริ่มต้นมันมักจะยากเสมอแต่ถ้าเราทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดความชำนาญและความเคยชินนะคะนักเรียนก็จะสามารถที่จะฟังแล้วก็จำได้แล้วก็พูดได้นะคะสู้ๆค่ะ